สวัสดีค่ะ ก็ต่อเนื่องจาก คลิปก่อนหน้านี้นะคะ มีการรีวิวน้ำตาลสด sterilize ตาตลาดน้ำไปแล้วนะ พอดีว่า วันเมื่อวานนะคะที่ไปก็คือเห็นมีหลายตัว คือเป็นคนชอบทานพวกน้ำมะพร้าว น้ำตาล น้ำอ้อยอะไรพวกนี้มาก ก็เลยเมื่อวานก็ซื้อมาจริงๆซื้อมา3ตัวเลยนะคะ เมื่อสักครู่เรารีวิวไอ้ตัวน้ำตาลสด ตัวตลาดน้ำไปแล้วนะคะ ก็จะบอกว่า อีกตัวหนึ่งที่คือเมื่อวานซื้อแล้วก็ทานเลยนะคะ คือตัวน้ำมะพร้าวตัวนี้นะคะ เป็น 100% เป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้เลยนะคะ อันนี้จำราคาได้เลยคือ 35 บาท คือทุกคนเห็นราคาเนี่ยอาจจะตกใจเนาะ เพราะว่าเอ้ยมันดูราคาค่อนข้างแรงนะอะไรเงี้ย ปกติเครื่องดื่มพวกนี้อาจจะอยู่ประมาณ 20-25 บาท แต่ว่าเราก็แบบมันราคามาขนาดนี้มันน่าจะมีอะไรดีแหละ ก็เลยลองซื้อมานะคะ ซึ่ง โอ้อันนี้แพคเกจจิ้งทำได้ดูดีเลยนะ ดูแบบดู natural มากนะคะ ก็ Coco Power แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนทำดีไซน์ออกมาให้เหมือนต้นมะพร้าวอ่ะ น่ารักนะ แล้วก็มีลูกมะพร้าวแบบกำลังเฉาะ มีน้ำกระเด็นออกมาอย่างนี้ โอ้โห แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นแผนที่ของ อำเภอดำเนินสะดวกราชบุรีหรือเปล่านะคะ อันนี้สังเกตนะ เพราะว่าเราจะเห็นจากแพคเกจจิ้งจากที่อื่นๆนะอย่างเช่นอิตาลีหรือว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตัวแผนที่เป็นตัวแลนด์มาร์คให้เห็นว่าแบบเอ้ย อันนี้มันมาจากแหล่งนี้จริงๆนะ แบบว่าดูมี signature นะคะ ก็อันนี้ระบุไว้ตรงนี้เลยว่ามาจากอำเภอดำเนินสะดวกราชบุรีอ่ะใครว่างก็ลองเปิดแผนที่อำเภอดำเนินสะดวกดูนะว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ เราคิดว่าเขาน่าจะได้แบบไอเดียมาจาก ภาพแผนที่ของอำเภอดำเนินสะดวกนี่แหละเลยใส่มาตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่า อำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวน้ำหอมของไทยนะคะ ก็ โอ้เป็น GI ด้วยนะ โอ้โอเค คือ GI เนี่ยที่เขียนว่าเป็น Geographical Indication นะคะ คือ GI คือถ้าสินค้าไหนที่มันได้ GI อ่ะแสดงว่ามันเป็นสินค้าที่มันเป็นแหล่งนั้นจริงๆของดีแหล่งนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เหมือนข้าวหอมมะลิอ่ะ มันก็จะมีข้าวหอมมะลิ GI ที่อยู่ตรงทุ่งกุลาร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ให้สังเกตว่าถ้าอันไหนที่มันได้ เป็นสินค้าที่มันเป็น GI อ่ะ ก็ให้รู้เลยว่าแบบ มันเป็นของดีของพื้นที่นั้นแหล่งนั้นจริงๆนะคะ ก็นะอันนี้มีระบุ GI ไว้ด้วยนะ โอ้ก็เลย มีเรื่องแผนที่นะ ให้ดูว่า มันเป็นสินค้า GI นะคะ ตัวนี้ก็ ดูได้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วย ทางเลือกสุขภาพก็คือเป็นสินค้าที่เรียกว่าแบบ หวานน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ก็คือถึงจะขอเครื่องหมายโลโก้เครื่องหมายนี้ได้นะคะ เขาจะมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่ว่า ต้องแคลอรี่เท่าไหร่หรือค่าน้ำตาลไม่เกินกี่กรัมต่อ100 ml อะไรประมาณเนี้ยนะ ถึงจะออกให้โลโก้ตรงนี้มาได้ ก็ถือว่าเป็นโลโก้ทางเลือกสุขภาพนะคะ ดูจากตรงนี้ก็พลังงานอยู่แค่60 แคลเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเบาๆนะคะน้ำตาลก็คงจะเป็นตัวน้ำตาลธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวน้ำมะพร้าวนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาเคลมว่ามันเป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้ 100% เนาะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะแต่ว่าเวลาเราเห็นค่าน้ำตาลที่โชว์อยู่ตรงนี้ให้รู้เลยว่ามันเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะก็คือถ้าจะเขียนว่าแบบ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เติมน้ำตาลนั่นเองนะคะมันเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่มีอยู่ในตัว สินค้าตัว product นั้นๆอยู่แล้วนะคะไม่มีไขมันนะแล้วก็ น้ำมะพร้าวก็อย่างที่เราทราบกันแหละมันมีโซเดียม อยู่แล้วนะคะนึกถึงเวลาที่เราเหมือน อะไรอ่ะมันเป็นเหมือนเกลือแร่อย่างหนึ่งอะนะคะน้ำมะพร้าวเนี่ย ถ้าใครทราบเนี่ยภูมิปัญญาไทยก็เหมือนเวลา ท้องเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ หรือว่าเวลาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทานน้ำมะพร้าวอ่ะมันจะเป็นเหมือนเกลือแร่ธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีค่าตัว ฉลากทางโภชนาการนะคะก็อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้แหละตัวที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันก็จะถูกดึงมาไว้ที่ฉลากอันนี้เขาเรียกว่าฉลาก GDA นะคะ GDA นะ GDA นะคะ G Good D Denmark แล้วก็ A อเมริกานะคะ GDA ก็มันก็จะดึงมาจากเหมือนมันเป็นตัวเลขหลักๆที่ทำให้คนเนี่ยสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ เป็น ค่าทางโภชนาการที่มันมีผลต่อสุขภาพนั่นแหละ มันก็เลยมีกฎหมายออกมาว่าให้ดึงตัวเลขตรงนี้มาไว้ด้านหน้าให้เห็นชัดเจนนะคะจากเดิมเนี่ยมันระบุอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมด้านหลังซึ่ง คนซื้อเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าโอ้มันดูยากจังเลยมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดึงออกมาให้เห็นง่ายๆเลยว่าเนี่ยโอเคเนี่ยไอ้ขวดเนี้ยต่อ1หน่วยบริโภคเนี่ยนะมันมีค่าอะไรเท่าไหร่บ้างมันมีน้ำตาลอะไรเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะง่ายนะคะดูง่ายๆเลยเนี่ยดูตรงนี้ก็เห็นแล้วนะคะไม่ต้องไปไล่ดูว่าโอ้ยตารางอะไรเนี่ยอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูยากเนาะกฎหมายก็เลยช่วย ทำตรงนี้ออกมาให้ ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะ นะคะก็อันนี้235 ml นะคะ มิลลิลิตรนะคะเป็นปริมาตรของเขานะมีอย.เลยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แหล่งผลิตก็คงจะไม่ใช่ที่ไหนไกลหน่อยเนาะก็คงจะอยู่ที่ราชบุรีนี่แหละใช่ไหมอ่ะ นะคะอ่านไม่ค่อยออกเลยเอาเดี๋ยวหาดูก่อนนะคะ นะ ผลิตที่ไหนคะ อยู่ตรงนี้ผลิตโดยบริษัท CP Nature นะคะ CP Nature อยู่ที่ดำเนินสะดวกราชบุรีนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นบริษัทในเครือ CP หรือเปล่านะ ตอนนี้คิดว่าเป็นพาสเจอร์ไลซ์นะเพราะเขาบอกว่าให้เก็บที่ 2-6 องศานะคะมี recycle mark ด้วยนะ ก็คือ โอเคนะคะ ก็ให้เก็บในที่เย็นนะ ก็แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นพาสเจอไรส์นะ คิดว่านะคะ ถ้าใครดูคลิปน้ำตาลสดก่อนหน้านี้มันจะเป็น sterilize เนี่ยหยิบให้ดู นะคะเนี่ยน้ำตาล sterilize เห็นไหมคะ เราพูดถึง sterilize pasteurized กันอยู่เนาะ อันนี้น่าจะเป็นพาสเจอไรส์เพราะว่าเนี่ยต้องเก็บแช่เย็นตลอดนะคะ แล้วก็ อายุเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ1เดือนเห็นไหมคะโอ้ไม่ ใช่ แค่ไม่ถึง1เดือนอะกี่วันเอง28เดือน5หมดอายุ7เดือน6อันนี้แค่ประมาณ10วันเองนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยพอมันเป็นพาสเจอไรส์เนี่ยอายุมันจะสั้นเนาะเห็นชัดเจนเนาะตัวเนี้ยเก็บ1ปีนะคะ sterilize ตัวเนี้ย แค่ประมาณ10วันเองอะนับจากวันที่28นะประมาณนะไปนับวันกันอีกที แต่คิดว่าอยู่ประมาณนั่นแหละนะ ประมาณ10วันนะคะ ก็ เรียกว่าตัวนี้ค่อนข้าง fresh เลยนะคะ แต่ขออภัยเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานซื้อแล้วก็แบบอยากทานมากก็เลยเปิดชิมไปแล้วนะคะ ซึ่งมันก็ข้างในก็จะเป็นตัวน้ำใสๆนี่แหละค่ะ พอชิมแล้วคือต้องบอกเลยว่าแบบอันนี้คือดี ดีจริงๆนะคะ คือสดอร่อยแล้วก็หอมมากนะคะ เหมือนเราได้กินมะพร้าวน้ำหอมแบบเกรดดีเลยนะ เพราะฉะนั้น35บาทอันเนี้ย จริงๆถือว่าคุ้มค่านะคะ ไม่ใช่ค่าโฆษณานะ แต่ว่าอันไหนดีก็บอกว่าดีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หอมหวานจากมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆนะ คัดสรรมาอย่างดีอะไรเงี้ยโอเคก็ตามนั้นเลยก็อร่อยจริงๆนะคะ เนี่ยก็ขวดเขาก็น่ารักด้วยนะ มันแบบ เราก็ชอบอะแต่เรากินหมดแล้วไงอันเนี้ย ก็เปิดให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทานได้แบบ โอเคเลยชอบนะคะ อันนี้แนะนำนะ ส่วนอีกตัวนึงคือเมื่อวานเนี่ยอยากจะซื้อคือจริงๆปกติเป็นคนชอบทานอีกตัวนึงชอบทานน้ำอ้อย ซึ่งปกติเราจะทาน ถ้าแบบ ไม่เจอร้านตามข้างทางอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อน้ำอ้อยของไร่ไม่จนอะที่เป็นตัว ที่เป็นสีเขียวๆอะค่ะ ตัวนี้เราก็จริงๆเราชอบบรรจุภัณฑ์การออกแบบของเขามากคือเขาจะออกแบบให้มันแบบว่า ซ้อนกันได้ค่ะ stacking ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะดูเหมือนเป็นป้องอ้อยอะนะ เสียดายเราเมื่อวานจะไปซื้อสีเขียวแต่ว่าสีเขียวมันไม่มีนะคะเจอแค่ตัวใหม่ของเขาอะเป็นน้ำอ้อยดำนะคะ ก็เลยแบบอ้อโอเคงั้นต้องอุดหนุนหน่อยแล้วเพราะว่าเราก็เป็นแฟนของไร่ไม่จนขวดสีเขียวมาอยู่แล้วนะคะอยากรู้ว่าตัวน้ำอ้อยดำเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยโอเคซื้อมานะคะ ตัวนี้ เป็นแบบพาสเจอไรส์หรือเปล่านะ นี่นึกภาพต้นมันไม่ออกเลยนะว่าต้นมันคงเป็นสีดำเนาะมันเลยเป็นน้ำอ้อยดำนะคะ นะ เป็น black sugar cane นะคะเดี๋ยวขออ่าน นิดนึงนะคะอันนี้ก็จะมี มีอ้อยดำ 10% มีน้ำ 90% นะคะ เขย่าขวดก่อนดื่มนะ โอเค เก็บที่ 2-6 องศา อันนี้ก็น่าจะเป็นพาสเจอไรส์เหมือนกันนะ นี่ก็น่าจะเป็นพาสเจอไรส์นะคะ เดี๋ยวดูวันหมดอายุก็จะพอรู้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 วันเหมือนกันเนาะ 31 หมดวันที่ 10 นะคะเนี่ย ก็ถ้าคอนเซปต์เนี้ยก็น่าจะเป็นพาสเจอไรส์อันนี้มีแค่ 25 แคลนะคะ หวานน้อย แล้วก็ มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะ ก็ได้รับการรับรองนะคะฮาลาล ตัวนี้ก็ ผลิตโดยบริษัทน้ำอ้อยไร่ไม่จนนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ บ้านโป่งราชบุรีนะ โอเค ก็เดี๋ยวลอง เทให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็ได้ เครื่องหมายเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ 25 แคลเอง แต่ว่าอันนี้มันขวดค่อนข้างเล็กอะเนาะ มัน กี่ ml เนี่ย 150 ml เองนะคะ จากตัวนี้ถ้าเทียบดูตัวนี้มัน235 นะคะ อันนี้ 150นะคะ ก็ จะเปิดให้ดูไหม จริงๆเมื่อวานอะ มันจัดโปรอยู่ไง ก็เลยซื้อมา 2 ขวด เหมือนแล้วมันลดไป 9 บาทอะซื้อ 2 ขวดอะ แต่เราชิมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเราชอบสีเขียวมากกว่านะคะ เพราะว่า ความหอมหวานของสีเขียวอะมันดีกว่าเยอะเลยอะอันนี้มัน รสชาติมันจืดๆอะ ก็ลองดูนะคะ คือส่วนตัวแล้วก็เลย ชอบสีเขียวมากกว่านะคะ ตัวนี้ก็คง เราไม่ชอบเราคงซื้อได้รอบเดียวนะคะ เดี๋ยวเทใส่แก้วให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงพอดีแก้วใส อยู่ไหนอะ แก้วใสไม่ได้หยิบออกมาเอาดูจากอันนี้แล้วกันนะคะก็เป็นน้ำใสๆเหมือนกันเนาะเนี่ยไม่ได้เป็นสีดำเลยนะ ก็คือมันเป็นน้ำอ้อยดำ น่าจะมาจากต้นพันธุ์อ้อยที่มันเป็นสีดำนะคะ โอเคเนี่ยค่ะ ก็เอามี ก็ อันนี้นะคะได้ประมาณนี้นะ โอเค แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะได้1แก้วนะคะ150 ml ก็ประมาณแก้วหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็อันนี้ก็นะแพคเกจจิ้งเขาก็เป็นขวดเดิมของเขาเลย แต่ว่าเปลี่ยนตัวฉลากเป็นตัวน้ำอ้อยดำนะคะ ก็อันนี้ใครอยากลองก็จริงๆแล้วว่ามันน่าจะได้ในเรื่องของความแปลกนะ ก็ เป็นสิ่งแปลกใหม่นะคะ แต่ว่าความอร่อยแล้วว่า สีเขียวอร่อยกว่า นะ เราชอบสีเขียวมากกว่านะ ค่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอจบการรีวิว ตัวเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แต่ว่า ตัวนี้ดีจริงๆนะ กลับมา พระเอกเลยอันเนี้ย อร่อยจริงอยากให้ลองนะคะ ไปชิมกันนะ 35 ลองดูแล้วจะติดใจ ของเขาดีจริงๆค่ะ อันนี้เชียร์ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย